หน้าตาสุดหล่อแต่ชะตาสุดอาภัพนักร้องต้นฉบับเพลงดังอมตะเสียชีวิตในวัยเพียง 25 ปี คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่ ห่างกันอย่างนี้ น้องคิดถึงพี่บ้างไหมอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา สัญญาที่ให้ว่าตัวห่างไกลหัวใจชิดกันไม่บอกหลายคนก็ทราบดีว่านี่คือเนื้อเพลงท่อนแรกของเพลงคิดถึงพี่ไหมเพลงเอกเพลงหนึ่งที่โด่งดังและอมตะของศรคีรี ศรีประจวบซึ่งท่านได้ร้องบันทึกเสียงเพลงนี้ไว้เป็นเพลงสุดท้ายและหลังจากบันทึกเสียงเพลงคิดถึงพี่ไหมผ่านไปไม่นานนักศรคีรีก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์รถยนต์ถูกอัดก๊อปปี้พังยับเยินจากรถซุงที่บรรทุกไม้วิ่งมาด้วยความเร็วสูงแฟนเพลงทั่วไปอาจเข้าใจว่าศรคีรี ศรีประจวบคือนักร้องต้นฉบับเพลงคิดถึงพี่ไหมก่อนที่นักร้องรุ่นต่อๆมาจะนำมาขับร้องใหม่เช่นสายันสัญญาออสโอภาสทศพรสันติดวงสว่างก๊อตจักรพันธ์และอีกนับสิบสิบคนแต่นักร้องต้นฉบับคนแรกสุดที่ร้องเพลงนี้ชื่อว่าทิวสุโขทัยนักร้องที่เป็นศิษย์รักของครูพยงค์ มุกดาผู้แต่งเพลงนี้นั่นเองทิวสุโขทัยเป็นนักร้องที่เกิดมาพร้อมใบหน้าที่หล่อเหลาและน้ำเสียงก็ไพเราะแม้จะได้อยู่วงดนตรีชื่อดังแถมยังเป็นลูกรักของหัวหน้าวงก็ว่าได้แต่โชคชะตาวาสนาของเขาแสนอาภัพยิ่งบางคนให้ฉายาเขาว่านักเพลงผู้ปิดทองหลังพระทิวสุโขทัยมีชื่อจริงว่าประคอง สินจันทร์เกิดเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2488 ที่ตำบลไกรนอก อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยบิดาชื่อนายคำสินจันทร์มารดาชื่อนางเฉลียวสินจันทร์ครอบครัวมีอาชีพทำนาเมื่อเรียนจบชั้นมัธยมจากโรงเรียนกงไกรลาศเขาได้ไปเรียนต่อที่โรงเรียนเกษตรกรรมพิษณุโลกเช่นเดียวกับเด็กหนุ่มที่ชื่นชอบเสียงเพลงในยุคนั้นหนุ่มประคองก็มีความฝันอยากเป็นนักร้องกับเขาเหมือนกันครั้งหนึ่งเมื่อปี 2503 วงดนตรีของพยงค์ มุกดาได้มาเปิดทำการแสดงที่วิกเจริญผลจังหวัดสุโขทัยหนุ่มประคอง สินจันทร์กับเพื่อนที่ชื่อชิน ฝ้ายเทศซึ่งก็คือชินกร ไกรลาศในอีกหลายปีต่อมาก็ได้ไปนั่งชมการแสดงด้วยพอวงดนตรีเลิกทั้งคู่จึงตัดสินใจเสี่ยงโชคไปสมัครเป็นนักร้องกับครูพยงครูพยงเลยให้ร้องเพลงให้ฟังเพื่อเป็นการทดสอบพอร้องจบครูพยงก็รับประคอง สินจันทร์ไว้คนเดียวแล้วเขาก็ได้ติดตามครูพยงเข้ากรุงเทพเพื่อเป็นนักร้องตั้งแต่วันนั้นต่อมาครูพยงได้ตั้งชื่อการเป็นนักร้องให้กับประคองว่าทิวสุโขทัยและให้ความรักความเมตตากับเขามากในปี 2506 ครูพยงค์ มุกดาได้แต่งเพลงให้ทิวสุโขทัยบันทึกเสียงเป็นเพลงแรกคือเพลงที่ชื่อว่าสุโขทัยซึ่งเป็นเพลงแนะนำตัวทิวสุโขทัยและบอกเล่าเรื่องเมืองสุโขทัยไปในตัวจากนั้นก็มีผลงานเพลงอื่นตามมาอีกมากมายเช่นลูกทุ่งสุโขทัยเพื่อนใจนักเพลงตามหาแม่ขนตาปลอมซุปเปอร์รักมิตรเพลงมิตรใจ ฝากเพลงฝากใจเพื่อมิตรเพลงคิดถึงพี่หน่อยเวียงจันทร์สัญญารักเป็นต้นซึ่งเพลงเหล่านี้ส่วนใหญ่ครูพยงเป็นผู้แต่งให้เพลงของทิวสุโขทัยในช่วงแรกๆเป็นแนวลูกทุ่งมีแหล่ผสมบ้างซึ่งมีคนมองว่าไม่ค่อยเข้ากับแนวเสียงของเขานักก็เป็นธรรมดาที่ผู้ปั้นต้องทดลองจูนหาเพลงให้เข้าปากนักร้องจนกว่าจะเจอร่องเจอแนวที่ลงตัวเพลงคิดถึงพี่หน่อยหรือต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นคิดถึงพี่ไหมที่เขาร้องก่อนใครเพื่อนและเป็นเพลงสร้างชื่อกระพือความดังให้ศรคีรีศรีประจวบเมื่อเทียบกันแล้วบางคนจึงมองว่าสาเหตุที่เพลงคิดถึงพี่หน่อยร้องโดยทิวสุโขทัยไม่ดังก็เพราะไม่เข้ากับแนวเสียงของเขาวัฒน์ วัลยางกูรคอลัมนิสต์ชื่อดังเคยเขียนถึงเรื่องนี้ไว้ว่าช่วงนั้นผมติดรายการเพลงของคุณอาพยงค์ มุกดาชนิดงอมแงมในความทรงจำบางแง่มุมยังจำชื่อทิวสุโขทัยว่าคุณอาพยงมักเอ่ยถึงลูกศิษย์คนนี้อย่างอาลัยอาวรณ์ทิวสุโขทัยเป็นนักร้องรูปหล่อมีผลงานเพลงอยู่ในระยะสั้นๆเป็นคนแรกที่ร้องเพลงคิดถึงพี่ไหมเพลงนี้แต่งเมื่อปี 2506 ต่อมาภายหลังศรคีรี ศรีประจวบได้นำมาร้องใหม่เมื่อได้ฟังเพลงคิดถึงพี่ไหมฉบับทิวสุโขทัยพบว่าไม่เข้าปากการร้องประดักประเดิดจนพานคิดไปว่าทิวไม่มีความสามารถพอยิ่งมาฟังเทียบกับศรคีรีร้องด้วยแล้วก็ไปกันใหญ่ชนิดที่ว่าทิวชั้นไม่ถึงทีเดียวแต่ความจริงคือทิวไม่ถนัดร้องเพลงแนวลูกทุ่งจ๋าแต่เหมาะกับเพลงกึ่งลูกทุ่งกึ่งลูกกรุงเพราะเมื่อได้มาฟังเพลงง้อเพราะรักที่ร้องโดยทิวสุโขทัยความรู้สึกต่อทิวสุโขทัยก็เปลี่ยนไปมันกลายเป็นเพลงที่ฟังซ้ำได้อย่างเพลิดเพลินทั้งเสียงร้องและดนตรียิ่งช่วงโซโล่เสียงเครื่องเป่าหลายตัวสาดเสียงได้เจิดจ้าแจ่มโสตหูเสียงร้องของทิวสุโขทัยก็น่าฟังแบบมีบุคลิกของตัวเองถ้าเทียบกับตอนที่ร้องเพลงคิดถึงพี่ไหมต่างกันเหมือนเป็นคนละคนจนไม่อยากเชื่อว่าทิวร้องเพลงง้อเพราะรักการร้องนั้นทิวจะร้องตรงๆไม่ออดอ้อนน่าฟังแบบซื่อๆเพลงของทิวสุโขทัยยุคต่อๆมาจึงเปลี่ยนแนวมาทางลูกกรุงเช่นเพลงง้อเพราะรักไร้คู่เงินเท่านั้นเป็นต้นซึ่งก็ทำให้เขาโดดเด่นขึ้นมามากขึ้นเมื่อดูผลงานเพลงแล้วทิวสุโขทัยเป็นนักร้องที่ครูพยงให้โอกาสบันทึกแผ่นเสียงมากกว่านักร้องในวงคนอื่นๆในยุคเดียวกันคือประมาณ30เพลงในช่วงระยะเวลาราวๆ 4-5 ปีแต่ว่าชื่อของทิวสุโขทัยก็ไม่เกรียวกราวโด่งดังไปทั่วประเทศนี่กระมังที่ว่ากันว่าเขาเป็นนักร้องสุดหล่อแต่ชะตาสุดอาภัพเพลงที่เขาร้องไว้ก่อนใครคือคิดถึงพี่ไหมไม่ประสบความสำเร็จแต่คนอื่นเอามาร้องกลับดังเปรี้ยงปร้างเขาได้เข้าวงดนตรีและบันทึกเสียงก่อนชินกรไกรลาศเพื่อนรักซึ่งหลังจากทิวสุโขทัยพอมีชื่อเสียงก็ไม่ละความพยายามที่จะช่วยเพื่อนให้ได้เป็นนักร้องจึงคอยพูดกับครูพยงอยู่ตลอดจนวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2506 ครูพยงทนคำรบเร้าไม่ไหวก็ใจอ่อนรับชินกรเข้ามาเป็นนักร้องประจำวงต่อมาชินกรไกรลาศจึงกลายเป็นนักร้องชื่อดังก้องฟ้าเมืองไทยและเพลงที่สร้างชื่อให้ชินกรไกรลาศก็คือเพลงยอยศพระลอซึ่งเดิมที เพลงนี้ครูพยงตั้งใจจะมอบให้ทิวสุโขทัยเป็นผู้ร้องแต่ครูทไงเห็นว่าชินกรน่าจะร้องเพลงนี้ได้ดีกว่าก็เลยได้เป็นคนร้องความสำเร็จงดงามของชินกรไกรลาศซึ่งในเวลาต่อมาได้เป็นถึงศิลปินแห่งชาติจึงมีชื่อทิวสุโขทัยเป็นผู้มีส่วนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังปิดทองหลังพระในฐานะที่เป็นคนช่วยพูดรบเร้าให้ครูพยงรับชินกรไกรลาศเพื่อนรักเข้ามาอยู่ในวงด้วยทำให้เพื่อนได้เข้าสู่วงการและพัฒนาไปสู่ความรุ่งโรจน์ในเวลาต่อมาแต่ตัวทิวสุโขทัยเองโชคชะตาของเขาช่างอาภัพเขาเดินสายอยู่วงดนตรีครูพยงค์มุกดาจนถึงราวๆปี 2511 ก็ออกมารับเชิญรับจ้างร้องเพลงทั่วไปตามร้านอาหารบ้างตามงานต่างๆบ้างต่อมาเขาก็ล้มป่วยลงด้วยโรคปอดและเสียชีวิตเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 2513 บางข้อมูลระบุว่าสาเหตุที่เขาเสียชีวิตคือป่วยเป็นโรคปอดก่อนแล้วกินยาพิษภายหลังเขาจากไปในวัยเพียง 24-25 ปีเท่านั้นชีวิตเขาช่างแสนสั้นยิ่งนักแต่ทิวสุโขทัยก็ได้ฝากชื่อฝากผลงานเพลงไว้ไม่น้อยแม้ชื่อเสียงของเขาอาจไม่โด่งดังก้องฟ้าแต่ในประวัติศาสตร์เพลงลูกทุ่งเมืองไทยย่อมจะต้องได้ยินชื่อทิวสุโขทัยอย่างแน่นอนอย่างน้อยก็เรื่องที่มาที่ไปของเพลงคิดถึงพี่ไหมและเรื่องการได้เข้าวงการของชินกรไกรลาศทิวสุโขทัยชื่อนี้คืออีกหนึ่งตำนานครับ Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงและรูปภาพประกอบจาก Facebook คุณอนุกูลคนเดิมขอบคุณมากครับ